ราหูย้าย 10 กันยายน 2563 ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเริ่มต้นที่ต้องลงทุน หรือเป็นหนี้แล้วจะดี เช่น เป็นหนี้เพื่อการซื้อบ้าน ซื้อรถ ถึงเวลาในวัยที่เหมาะสม ขอให้ชาวราศีกุมภ์ลุยลงมือทำจะดีแน่นอน การงานชาวราศีกุมภ์ผ่านพ้นจุดวิกฤตมาแล้ว จากนี้ไปจะค่อยๆพลิกฟื้นไปสู่จุดรุ่งโรจน์ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังราหูย้าย 10 กันยายน 2563 ชาวราศีกุมภ์จะมีการย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน การย้ายในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี แต่ควรต้องระวังเรื่องเอกสาร อย่าไปทำนิติกรรมสัญญา หรือรับรองอย่าไปค้ำประกันใคร เด็ดขาด เพราะจะมีปัญหาตามมาในระยะยาวได้ เรื่องงานชาวราศีกุมภ์ต้องรู้จักพัฒนา เปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ๆ เรียนรู้เทคโนโลยีสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กให้มากๆ เพราะชาวราศีกุมภ์เป็นราศีธาตุลม ต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยี จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน การเงินดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ หลังราหูย้าย 10 กันยายน 2563 การเงินโดดเด่นมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสรวย และมีโชคลาภจากการงานอย่างไม่คาดฝัน แล้วส่งผลต่อรายได้ที่จะนำไปสู่ความมั่นคง ความรักและครอบครัว หลังราหูย้าย ความรักชาวราศีกุมภ์ อยู่ในช่วงที่เรียนรู้คู่ของตนเอง ว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็คือลงเอย ถ้าไม่ใช่ก็ต้องจบกันไป คนโสดจะมีคนผ่านเข้ามาในชีวิต แต่เป็นคนขี้เบื่อ ไม่ได้จริงจังอะไร แค่ผ่านเข้ามาให้ได้ชื่นใจ ในช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นเอง สุขภาพร่างกาย หลังราหูย้ายวันที่ 10 กันยายน 2563 เป็นปีที่จะต้องตรวจร่างกาย ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน ตรวจเช็คน้ำตาล ไขมัน ความดัน ทุกอย่างในตัวเอง ถ้ามีปัญหาอะไร รีบตรวจแก้ไขรักษา อย่าปล่อยให้สายเกินแก้
กดไลค์มีคนรัก กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ